สวัสดีครับ จากช่อง ช.ช้างมิวสิค official ช้างสามเดือนครับพี่น้องอ่าหลังจากไปเรียนมาสองมือเอ่อ FC อยากอยากเบิ่งว่าอยากให้สัมภาษณ์เอ่อนักร้องว่ามาได้ใส่ซื้อจังไดมาได้ใส่ท่านอ่าเดี๋ยวอีขึ้นไปสัมภาษณ์ให้พี่น้องเบิ่ง
โอ้โหสวัสดีครับ แล้วงานแล้วครับเอ่อ relax ไปเดี๋ยวพักผ่อน
อืม
สู้มาสามชั่วโมงกว่าครับพี่น้องบ้านเนี่ยก็
ปากจับ
บ้านปากจาบครับอำเภอบำเหน็จนรงค์มาดูครับอยู่เนี่ยมาไหนกับมวนที่เก่าล่ะคือเก่าล่ะ <laughs> ไปไหนไม่ไทยมื้อน่ะ
กะคือเก่าครับผม <laughs> มื้อนี้เสียงบ่แหบครับจานใจครับเมื่อคืนนี้บ่ได้ซ้อมร้องครับ
เมื่อวานนี่ไปยังก็บ่รู้ครับ เสียงแหบเมื่อวานนี่
โอ้ดูแล
เออ
นะโอเคไม่ได้
เรียกก็เอ่อ FC ว่าสองมือแล้วที่เห็นนักร้องมาไหม
อ่า
ยังไม่ได้รู้จักเป็นการทางการนะ
ชี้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 แจงชี้แจงแถลงไขเลยเอา
อยากอยากรู้จักยังเป็นทางการ
ว่าเป็นอีหยัง
ว่าเป็นไผมาจากไสมาจากใดเป็นไปไหน
บอกว่าเป็นอีหยังจังค่อยได้ได้เอานักร้องมา
คืออ่าสายสายนะครับน้องสายกับน้องตานี่ คือหมดสัญญาหมดสัญญาแล้ว ที่อยากพักผ่อนเพราะว่าสู้สู้งานมาหลาย อยากอยากพักผ่อนแล้วก็ได้ไปประกอบธุรกิจอื่นที่เขาเอ่อสร้างไว้ของครอบครัวแล้วเขาก็ที่นี่ต่อก็เลยได้อก เป็นเขาก็ไว้ได้หลายแล้วครับไม่โดนแล้วพอดีได้โอกาสได้ได้เอ่อช่วงนี้กันกาใกล้อีกเปิดฤดูกาลแล้วเนาะแกก็เลยขออ่าลงนะครับอ่าที่ได้ได้น้อง นักร้องมาคนใหม่มานี่มานี่มาเนี่ยมาซอยจอเนี่ย แล้ววันนี้หลังจากสองมือเนี่ย กระแสในโพสต์แชทของเขาเนี่ย กระแสใน FC ที่เบิ้งอ่าไล่สดนะครับ ทั้งไล่สดทั้งอย่างของเขาช่าง
อืม อืม
เอ้าพูดไหนเนี่ย
บอกว่า F
อ่ะ
FC ทีมปอนแชทของเขาเนี่ยเพิ่นดี เพิ่นเข้าใจแต่เพิ่นตอบซอยน่ารักน่ารักสุดยอดเลย
ครับ ครับครับ ครับครับ
อ่า
เนี่ยเราก็อยากสัมภาษณ์ให้เป็นทางการไปไหนว่าน้องซื้อไหนแบบไหนแบบไหนมาจังไหน
อ่า
เอานะครับ นี่นี่
สวัสดีค่ะชื่อน้องอ่อนนันทพร
ซื้อน้องอย่างละ
โอ้เบรกแข็งแท้
ค่ะ น้องอีฟค่ะ
ฮะ
น้องอีฟ
โอ้
อ้ออีฟค่ะ
อีบกอง
คู่กันค่ะอ้อกับอีฟ อ้ออีฟ
เท่ อ่ะเอาอีบเอาอ่างกันเอา
น้องอ้อน้องอ้อเป็นคนทางไหนจ้าน้องอ้อ
เป็นเอ่อบ้านอยู่ปวงพ้องเหนือค่ะ บ้านไหตอดปวงพ้องเหนือแม่นค่ะ
คนชัยภูมิคนชัยภูมิ
อืมแล้วรับจ้างก่อสร้างอยู่แถวราชภัฏ
แม่นค่ะ สูงมาเติมนึง
แล้วก็ร้องเพลงมาจากปีแล้วล่ะ
ร้องเพลงมาสี่ห้าปีนี่ค่ะ
สี่สี่หรือห้า
เป็นเก้า
เออ
เก้า
สี่
สี่ค่ะ ประมาณประมาณสี่ปี
ปกติปกติปกติการร้องทั่วไปในชัยภูมิ
แม่นค่ะกันลองตามร้าน
เป็น แต่ตามร้านตามอย่างทั่วไป
พ่อทองดำเนี่ยซื้อของไทยก่อน
พอดีสนิทกับไอ้ไหมไทย เป็นสายนักร้องคือกันแกก็เลย
ครับดีครับสมิตาก็สนิทกันครับ
เอ่อ กับสมิตาเนี่ยสนิทกันก็เลยได้
ครับเบื้องลูกเบื้องรักอะ
อันนี้ตัวตึงราชพัฒที่หนึ่งอนุที่สอง
เนี่ย
มาที่หนึ่งอนุที่สอง นี่มันยังบอกว่าเจ้าของที่หนึ่งอยู่เลย
ก็เลยเรียกตัวมาใส่มาอ่าซอยงานก่อน
บัดนี้
ช่วงนี้
บัดนี้ FC มื้อเนี่ยอยากรู้หลายว่านักร้องหูเสียสีแดงเป็นผู้ใดท่าน
สวัสดีครับ
ซื้ออย่างละ
โกอนุวัฒน์ครับผม
เจ้
กูเขาวานวันหนึ่งเห็นสัก
ครับ
ดาวทวิต
หลายวันวันหนึ่ง
เออเห็นแผนลายแผนหลายๆอ่ะเจ้
ช่วยเอาช่วย
โดเอลโดเอลโดเอล
ช่วยเอา
ช่วยเอวด้วยล่ะช่วยเอวด้วยช่วยเอวด้วยช่วยเอวด้วย
ดาวทวิตดาวทวิต เฮ้ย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 
ไอ้เ
โอ้ยมันก็เกินไปแล้วหัวหน้า
กระเทียมตายย้อนแน่นี่แหละ
มา
บอ
มาเอง
บอ
ทำทำไม่ห้างทำไม่ห้างทำไม่ห้าง
เป็นอย่างน้ำเขาเป็นอย่างเขาที่
มาหยอกหัก
อันนี้ อันนี้กับมาแทนตำแหน่งของน้องตาลนะครับ มาซอยอ่าแทนตำแหน่งของน้องตาลไอ้น้องอ้อกับมาแทนตำแหน่งของน้องซ้ายครับมาแต่ครบทีมเมื่อเก่าครับคือ
มาซอย จะอาจที่บ่ดีปานใด
ครับครับ
เพราะว่า
เอาอย่าเพิ่ง
อาจอาจจะยังบ่ลงตัวปานใด
ก้าวแรกของใครก้าวแรกของใคร เราอย่าไปตัดสินคนที่ก้าวแรก ให้คนเขาได้เดินตั้งหลักได้ ค่อยตัดสินนะครับ
แต่แต่แต่คนแต่คนเกิดใหม่ๆก็ยังคันเอาเนาะ
แมนครับ
บ่ได้ย่างมาก่อนดอก
แมนวายยางมาก่อนดอก
อืม
ไม่ไปดีแต่มัดได้มือแรกหรอกครับ
ครับ
ดีสุดในโลกมูมี่ครับคุณหนามาไปครับ
ครับ
ดีที่สุดในโลก
ดีสุดในโลกมูมี่ครับ
ดีที่สุดสุดบ่มี
แหมครับ
มันต้องใช้เวลาในการปรับจูนและตั้งเวลาลูกเรียนกับอาจารย์นักดนตรีกับนักร้องต้องสัมพันธ์กัน
มันต้องเข้าใจกันเด้
คนที่จังน้องสายน้องตาเนี่ยอยู่ร่วมกันมาจากปีแล้วคิดว่าสามสี่ปีครับ
เนี่ย
ยังเข้ากันยังอันนี้มาสองมือเสียเขา
บักอันนี้แฮงมามื้อแรกผมแฮงบอกว่า โอ๊ยเอามาอย่างของเสีย
แอน
เนี่ย
แอนเขาว่า
เออร้องเพลงสิเอามาอย่างซั่น
อืม
เอออาจารย์สันว่าเอามาแกะเอามาเกาเอาไอ้เอามา
อ่า
เกาอีหยังซั่นดอกร้องเพลงประสาทเนี่ยซั่นดอกว่าสิแล้ว
อ่า
ถามมึงที่ไหนเป็นว่าอาจารย์สัน
แม่ครับแม่ครับ
เออวันนี้เป็นได้ปะเนี่ย
ไว้
ของบ่ของของบ่ไป
หาตัวจำยากแล้วเรียน
ของบ่ประโยชน์
บอกมันมันรู้จากทั้งทางทางรัฐทางนี้
นี่เนี่ยอีกอะเนี่ยอีกอะเนี่ยอีกอะ
เออ
เนี่ยร้องเพลงจังซี่เอามาหยัง
ถามถามอายุกันแน่
ฮะ
อายุเท่าไหร่ล่ะอายุเท่าไหร่
สิบแปดปีค่ะ
ฮะ
สิบแปดปีอย่างปาน
สิ
แปด
นี้
นะ
ปี
นี่
สิ
เปิดจ้าเปิด
สิบแปดปี
อายุยี่สิบสี่ค่ะยี่สิบสี่ปีค่ะ
อืม
ยี่สิบสี่
เอา
เอา
จัดเพื่อนจัดเพื่อน
เอารุ่นเดียวกันกับโมลาครับ รุ่นเดียวกันกับโมลา
เพื่อนครับเพื่อน
นี่ครับ อาจที่ได้ก็ลองเบิ่งก่อนครับเป็นจังไดแต่ว่าวันที่ยี่ห้าอ่ะวันที่ยี่ห้าเอ้ยวันที่สิบห้า
ห้า
สิบห้าสิบห้า
ห้าครับฝากถึงเอ่อนักร้องที่สมัครมาออดิชั่นนะครับ วันที่สิบห้าที่ที่สมัครไว้กับอาจารย์คมสัน วันที่สิบห้ามาพร้อมกันนะครับ ที่สำนักงานชอช้างออดิโอซิสเต็มนะครับ ถ้ามาไม่ถูกพิมพ์พิกัดว่าชอ
ช้างออโรสเต็ป
ช้างออดิโอซิสเต็ม
งั้น
นะครับ ถ้าพิมพ์ถ้าพิมพ์อ่าสำนักงานชอช้างมันจะไปตกที่ทุ่งนานะครับ ให้พิมพ์คำว่า
ช้างออโร
ช้างออเดอร์ซิสเต็ม
ชอช้างออดิโอซิสเต็มนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ส่งพี่กันให้หรอก
เดี๋ยวแล้วอาจารย์คมสันจะประสานงานอีกที แล้วก็จะให้อ่าทางด้านอาจารย์ช้างนะครับ ได้โพสต์อีกครั้งหนึ่งเผื่อไม่คือไม่มีใครเห็นนะครับ
อ่า
ไม่มีใครเห็นโพสต์เพื่อจะจะได้มาพร้อมๆกัน แล้วก็จะได้มาออดิชั่นพร้อมกันทุกคนนะครับ ผู้ไหนเข้าตา ผู้ไหนเข้าตา อาจจะก็แน่นะครับ การอีหลาดีมาซอยหน่วยหนึ่งก่อนก็ได้ครับ
เอาเอามาออดิชั่นเอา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 มาเอามาซอยด้วยหนึ่งก่อนเลย
ออดิชั่น ลงหน่วยหนึ่งเลยครับ
แม่น
ลงหน่วยหนึ่งเลยนะครับถ้าผู้ใดอ่าที่มีความสามารถนะครับ
ลงเลยหนึ่งก่อน
มีความสามารถแล้วก็มีใจรักมีใจมุ่งมั่นที่อยากเป็นนักร้อง
หน่วยสองท่อกัน
หน่วยหนึ่งหน่วยสองนี่ท่อกันครับงานท่อกันเป๊ะครับรับงาน
ยกงานเท่ากันเต็มเพื่อกัน
ท่อกันคันละสามร้อยงานท่อกันเบิดปีหน้าหกร้อยงานสองคันคันละสามร้อยงานครับการันตีโดยอาจารย์ช่างสามเวท
ครับ
สู้บ้างสู้บ้าง
ครับผมอาจารย์ช้างสามเฟสครับฝากฝากพี่น้องด้วยครับ
ไม่ไม่สู้กันไฟ
ผมอาจารย์ช้างสามเฟสครับ ผมเป็นลูกครับ ผมเป็นลูกครับ ของลูกของอาจารย์
มื่อนี้มันมื่อนี้มันเปิดวงเลย เปิดวง เปิดวงแบบน้องตาลครับ
สุดยอดที่หลีนะครับพี่น้องเนี่ยเนี่ย
เปิดวงแบบน้องตาล
ตอนแรกเห็นห้างๆเนี่ยว่าแม่นห้างนะครับเนี่ยห้างว่าแม่นห้างฉีดตะกร้อห้างทองแดงบ่แม่นทองคำแต่ทองแดง
ครับจะสู้ก็แล้วพี่น้องครับ ผมคนอยู่ก็สู้ต่อไปนะครับ ผมพี่น้องนะครับ
เออ
ผมกะผมมีอย่างไรครับกะขี้เก่าแล้วครับกินเหล้าลองเพลงคือเก่า
กับฝากกับฝากฝากฝากติดตามฝากติดตาม น้องอ้อนันทพรน้องอ้อนันทพรนะครับเออแล้วก็ติดฝากน้องโก้น้ำครับน้องโก้ไก่ไปซอยเรื่อยๆน้องพง
อืม
เน้นเน้นในส่วนเพื่อนถาม
น้องพงสุพงนะครับ อีกคนหนึงไก่ไปซอยเรื่อยๆ
เออเออ เออ
ผู้ใดว่างอ่ะพูดนั่นแหละไปซอยครับผู้ที่เคยเคยมาหลอกนี่อยู่เมื่อก่อนอยู่ชบาแก้วนะครับ หน่วยสอง
ในสองนะครับนี่
ชอช้างหน่วยสองเมื่อตอนตอนที่เราทำหน่วยสองอยู่นะครับ นี่คือนักร้องมาจากชบาแก้วนะครับคนนี้แต่สมัยนั้นอยู่ชบาแก้ว
เนี่ย
เอินมาซอยผมเป็นว่ามันมาเสี่ยวผู้ใดมาก็ได้เด้มันต้องแบบ เออต้อง
ต้องเกิดการคัดเรียกเติบ
มีเสื้อมีสายมี
แมน
ว่ามีเศษมีสายนะครับ มีเสื้อมีสาย
มีสาย
เออคือว่ามี
อืม
ความสามารถที่ทุกคนยอมรับจังจังสิได้ เอามาลองอยู่นี่ได้เพราะว่า
อยากจะตกใจย่ออยากจะเขาตีจะกุบกับกุบกับอยู่
สวยด้วยนะ งามด้วยนะ
กำนันเนี่ยโอ้เนี่ยก็
อยู่บ้านเขาอยากให้เป็นผู้ใหญ่บ้านบ่เอาบ่มัก
ผู้ตัดสินนั่นน่ะ
เจ๊เมียเราสมัครแทน
เจ้าอีเจ้าเจ้าเป็นบ่เจ้าบ้านหรือเจ้าเป็นอบตหรือเจ้าเป็นกำนันเมียเจ้าก็เอ็นกึมคือเก่า
นะ พอสมครับ
นั่นแหละเมีย
เขาเอิ้นตำแหน่งผมพอสมเดี๋ยวนี้
เนี่ย
ผมเป็นสอบตดิถ้าเป็นอบตได้เป็นอบตไฟ
นี่ครับอย่าอย่า
บ่กล้าย่อมบ่แดงย่อมเป็นอบตไฟ
อันนี้ อันนี้เอ่อตามจะเอ่อเฮ็ดทำตามคำขอของ FC มื้อเนี่ยมามาสัมภาษณ์
ครับ FC และมันให้ให้กระจ่างแจ้งเนาะเพื่อนเพื่อนละคนก็สงสัยอยู่
ให้กระจังให้กระจ่างใจ แม่น
เออนะครับ
เป็นจังไดการเว้นมีความคิดเห็นว่างใด
ก็ก็น้องอ่ะเขามีน้องเอาครับว่าน้องเป็นแบบไหนแนะนำน้องเอา
ติชมได้ติชมได้ครับ
ตีชมได้ครับผมชมได้ครับ
ติชมได้ติชมได้
ให้ทุกคนร่วมกันตีชมน้องว่าน้องเออน้องแบบไหนปรับปรุงแบบไหนแน่
เออผ่านบ่มาเดี๋ยว
มาพา
เป็นกรรมการนำกันเนาะนี่นี่ครับ สู้บ่สู้บ่สู้บ่พูดแหละ
ฝากมายกไม่ยกโอน้
โอ
มาไล่ออนไลน์มาให้น้ำแน่
มายกร้องหลายตัวอย่างนี้นี่เราก็เนี่ยมายกหลาย
อืม ก็คือตอนนี้อะตอนนี้ก็ยังเพลงหลังหลังเพลงเนาะหลังเพลงก็ยังบ่ทันได้ได้เนาะยังบ่ฮู้ทางกันแต่ว่า
โอ้ทางการ
เพลงใดที่ว่าผู้ชายร้องบ่ได้ เป็นเพลงผู้ชายเพลงเก่าของตาลนั่นก็สิให้อีบร้อง
เปลี่ยนฉีกฉีกแนวครับฉีกวันนี้ฉีกแนว
ร้องได้บ่ร้องได้บ่
จริงๆเป็นสไตล์ไปกับปุ๊บแบบ
ฉีก
อ้วน
แบบ
ฉีกแนวเพราะว่าได้ได้หมอลำมาแล้ว
อ่า
ได้ได้ตัวหมอลำมาแล้วที่เอาเอาอีไปเป็นอ่าสายตื้นครับมัน
สายตืดสายตืด
เอาอีไปเป็นสายตื้นเต็มตัวครับ
อ่า
ที่ปรับเปลี่ยนไหมตำแหน่งผู้เล่นไหมจากเอาไปเป็น
เอาฝากพี่น้อง
ครับฝากฝากพี่น้อง
ด้วย วันที่วันที่สิบห้าเด้อพี่น้อง
สิบห้าที่อ่าทีมงานอ่าผู้สมัครที่มาอ่าสนใจที่มาออดิชั่นนะครับวันที่สิบห้าพร้อมกัน ที่อ่าบ้านสำนักงานนะครับ บ้าน ช.ช้างมิวสิคนะครับ แล้วก็อ่าที่ให้อาจารย์ช่าง เดี๋ยวโพสเฟซบุ๊กอีกเทื่อนึงครับ
แม่น
เพื่อให้ได้ทุกคนได้รู้ทั่วกันนะครับ มากระซิบครับพวกผมนี่แหละครับ เบิ้งซอยกันอาจารย์คมสัน
แม่นก็ฮอดมื้อนั้นก็อีเผยๆไลฟ์สดพร้อมแล้วก็
ครับ
อ่าที่เฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งสัมผัส
วันนี้เขาที่อาจไปเจอตมในเพชรก็ได้
อ่า
เห็นในตูม
ตมในเพชร
บอกกับมันเรียก เจ้าเคยเห็นมาว่าสร้างไงในปั๊บเนี่ย
บางคน บางคนอาจจะมีความสามารถแต่ยัง ยังบ่ทันมีโอกาส ยังบ่ทันมีเส้นทางที่ ยังบ่มีคนไปพ่ออ่ะ
งาน
อาจเขาอาจที่ไปพ่อเพื่อนนั้นก็ได้
อ้าว
นะครับ
อ้าว เห็นบ่เห็นบอสโจบ่
แมน
ผู้ใดก็ว่าบอสโจยี่ไปได้ได้บ่อันนี้อันนี้บ่ได้พาดพิงเด้อคือเว้าเว้ายกตัวอย่างให้ฟังผู้นั้นผู้นี้ออก
ครับ
ห้างแท้วงสาวน้อย เป็นไดปะเนี่ย
เออ ผมมีเพื่อนผู้นี้ เพิ่นก็หามาคือเก่า
โอ้มันก็มีอยู่หั่นล่ะมันก็สิมีอยู่
เอ่อผู้ผู้เพิ่นอยาก เพิ่นอยากเพิ่นเขาก็บ่เห็นเนาะว่าผู้ใดเพิ่นอยากอ่ามีใจอยากมาร่วมงานกับเขาเพิ่นก็มีอยู่แต่เขาเขาบ่เห็น
แม่น แม่น คือคือเขาก็ใช้โซเชียลนี่ล่ะเป็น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 ตัวซอยหา
เขาบ่รู้ ครับให้ ครับเป็นสื่อกลาง
โซเชียลครับ เป็นตัวช่วยหา FC อยู่เราอยู่ที่จุดใดจุดใดเพิ่นก็สิมองเห็นอยู่ดอก
ครับ
ก็สิมาจังซี่นะ
มันแฮงง่ายซุมื้อน่ะ
แม่น
บ่คือตะกี้พวกพวกตะกี้โธ่เป็นถามหาน้ำกันผู้ใดผู้ถามสอบเออสอบถามน้ำกันผู้ใด
แต่ก่อนแต่ก่อนเนี่ย
ร้องเพลงเป็นผู้ใดเป็นหยังเป็น
แต่ก่อนที่ผ่านมาเนาะอาจารย์สันอาจารย์แว่นแต่เฮาเฮ็ดมาโอ้เฮาก็เฮ็ดมา20กว่าปีแล้วเนาะผู้ใดออกเนี่ยโอ้ยหน้าบางหลายบ่กล้าบ่กล้าบอกคนย่านคนฮู้หายากได้บัดเนี่ยคนที่เขาอยากมาอยู่เขาก็ คนที่เขาอยากมาอยู่เขาก็บ่ได้บ่ได้มีโอกาสได้มาบัดนี้เสาบางซะหน้าบัดเนี่ยประกาศโลดโพสต์หาเลย
เนี่ย
ที่เป็นเป็นการเปิด
แม่น
เนี่ยน้องเขามาแบบมา
โอกาสดีๆพร้อมให้
แม่นแม่น
มืดนะครับน้องเขามาแบบมามืด
คนมี พรสวรรค์มีใจรักได้มา
เออ
มา
ได้เฮ็ดมีเฮ็ดงานตรงนี้
เออเออ
แต่รับรองว่า
แม่น
ใครรถแห่
ไปเฮ็ดงานตรงนี้ก็
ของคนทำงาน
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงครอบครัวได้ครับ
อา เออ
จังจังอาจารย์ครบอาจารย์เอ่อชิดจางนี่ก็บ่เท่าไหร่หรอกปีเนี้ย
อืม
อ้าวยังกันบัดเนี่ย
เอา เอาเอ่อพี่พี่น้องเอ่อคลิปนี้คลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ก็คือ
ครับ ฝากพี่น้องไว้เท่านี้แล้วพอสนามมหกรรมแล้วครับเดี๋ยวสิเรียนมหกรรมในช่วง
แม่นครับ
อ่า
บ่ายครับ
ขอบคุณครับ
เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเลยพี่น้องเอา
สองครับ ครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็อ่าพบกันวันที่สิบห้าเด้อนะครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมเด้อทางนักร้องนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ